เฮ้ยสวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Beat โอ้ยมีโอกาสมาเล่นนะ ช่วงก่อนนั้นมือถือไม่ค่อยดี ยังกากเลยมือถือช่วงก่อน ตอนนี้มาเล่นได้ละ เดี๋ยวเวลาเล่นละ เคยดูเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่ามากี่ปีหรือว่ากี่เดือน ว้าว เฮ้ย ฉันไม่รับลูกค้าบ้างเหรอ ยังไม่ได้ ทำไมคุณไม่บอกฉันแบบนี้ ทำไมคุณไม่บอกฉันแบบนี้ ให้แปลมันแบบนี้วะ ได้พวกเราพูดเกี่ยวกับมัน คุณกลับบ้าน ฉันเพิ่งตื่นขึ้นมา นายอยู่ไหน I M ฉันไปทะลูกขึ้นเหนือ คุณหมายความว่ายังไง ทางเหนือ กรุณากลับมา มันไม่คุ้มค่ามัน ว่าอ่านแล้วมันแปลกๆนะ ไม่ต้องอ่านหรอก ผมจะเริ่มด้วยการถ่ายรูปสัตว์บางชนิด เอาตรงๆนะ การแปลของ Roblox นี่กูอ่านแทบไม่ได้เลย ซ้ายหรือขวาดีวะ ขวาแล้วกัน กูเห็นกระรอก ถ่ายเลย โอ้ปุ่ม โอเคขึ้นละ กูนึกว่าไม่ขึ้นสิ เพลงนี้เหมือนอารมณ์แบบ Minecraft เลย ถ้าอยากดู EP Minecraft 2 ก่อนนะ รอไปก่อน ดองไว้ ตัดยังไม่เสร็จ ต่อไปสัตว์อะไรวะ ลืมละ โอ้ เดี๋ยวมาถูกด้วย แล้วก็อะไรวะ ถ่ายเลย เอากดผิด ถ่ายเลย เดี๋ยวตัวเดียว เออ นั่นแหละ เสียงอะไร <laughs> นึกว่าเสียงในป่าสิ ไปไหนต่อวะ ซ้ายหรือขวา ขวากูเชื่อขวาที่สุด โอ้ ทางเดิม บางทีฉันควรถ่ายรูปอีกหน่อย <laughs> โอเค มาทิศทาง กระรอกนกเธอสัตว์ตัวอะไรอะไรวะ ใช่ ตรงกลางเราจะไม่เคยไป อู้เสียงนกหรือเสียงอะไร เสียงนกว่าเสียงลิงวะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ โอ้ลืมแล้ว ลืม ต้องขายตัวไหน โอ้ ตัวนี้ กระต่าย น้องตาย ฉันคิดว่า พอแล้วสำหรับตอนนี้ ฉันควรสำรวจต่อไปแถบที่ แทบไม่มีสัตว์ ไม่อ่านไม่ทัน เขาจะถ่ายรูปเพื่อหาบิ๊กฟุต ดูดีฟ้ากำลังมืด มีคนอื่นอยู่ที่นี่เหรอ กูว่าไม่นะกูว่าตายแล้ว พวกเขาอยู่ที่ไหน ตัวเขาว่าตายแล้วไง แล้ว ช่างแม่งไม่มีประโยชน์ สำหรับใครก็ตามที่กำลังอ่านอยู่นี่ ชื่อของฉันคือ นาตาลี และฉันไม่ได้หายไปไหน ฉันนำหนังสือเล่มนี้มาเพื่อบันทึกการเดินทางตั้งแคมป์ของฉัน แต่ยังมีบางอย่างอื่นที่ฉันได้ยินเสียงดัง ฉันเห็นการเคลื่อนไหวแปลกๆระหว่างต้นไม้ มันไม่ได้เป็นสัตว์ มันแตกต่างกันไป ฉันวางไม้ช่างแม่ง โว้วศิลปะที่ยอดเยี่ยมเขาว่าได้ดีฮะนั่นอะไร ฉันควรลองถ่ายรูปมันดู โอเค ฉันควรอยู่บนเส้นทาง กูมาทางไหนวะ พ่อกล้อง สมแล้วล่ะที่อุทยานแห่งชาติต้องดูแลการแจ้งเตือนใหม่ ฉันขอร้อง ทำไมคุณยังอยู่ที่สถานที่นี้ พี่บอสเอานั้นมาให้มึง
นั่นเสียงไอ้เหี้ยดังๆนั่นเขาเคาะอะไร
ก็พี่บอลเคาะประตูอะเป็นกูอัดคลิปอยู่ ไม่งั้นเสียงมึงเข้ามาไม่อีก ใช่ มึงมีเสียงแล้ว มันอยู่ไหนวะ กำลังเล่นเกม Roblox map ผี นี่ไม่ใช่ผี แต่เป็นสัตว์ประหลาด และมีในเรื่องกูต้องอ่าน นั่นคือร่างกายหรือไม่ สิ่งที่นั่นคืออะไร กูเกลียดแปล Roblox มาก โอเค ขยับไปได้ วัตถุประสงค์ อ๋อ ถ่ายเหรอ โอเค แดม จะควรพยายามหาอันนี้ดีกว่า รับ อีกหนึ่งภาพของฉัน ก่อนที่ฉันจะออก สมแล้วล่ะที่ชายที่ชอบถ่ายรูป ตายหน้าที่ โง่หรือฉลาดก็ไม่รู้ ไม่หรอกเราต้องไปไหนวะ การแจ้งเตือนใหม่ ทำไมคุณอยู่สถานที่นี่ ทำไมคุณบุกรุก คุณต้องขับรถไปให้ไกลตอนนี้ แบบใครสน ปีไงวะ โอ้ย เกม เชิด ตกใจ โอ้พระเจ้า ถ่ายเลย <laughs> กูอยากชอบเลยเนี่ยคนตายก็ยังถ่าย เป็นตากล้องก็ต้องถ่ายละถอดหูฟังอีกข้างหนึ่งก่อน เสียงมันดัง เชี่ยนี่มึงอะไรนักหนาวะ ฉันขอโทษสำหรับสิ่งที่ฉันไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น สัตว์ โทษทีนะ กูอ่านไม่ทัน เรียบร้อย ปิดทาง ฉันหมดฟิล์มแล้ว ฉันต้องหาทางที่ซ่อน โอ้ขอบคุณพระเจ้า จังนั้นมีที่เกิดใหม่ ไม่รู้ว่าเดินตรงไปก่อน จะวายนี่แหละไทยเอา ไม่ตายเหอะปุ่มมันอยู่ตรงนั้นใครกดได้เนี่ย เล่นมือถือก็เป็นอย่างนี้แหละ เยี่ยมกูหลง ไอ้สัตว์กดไม่ทัน หาไม่เจอก็คือ จบคลิป เดี๋ยวมันมา โอเคไปไม่ได้ ใช่ไหมนะ เจอแล้ว เจอแล้วในที่สุดก็เจอแล้ว ฝันร้ายได้จบลง หมายเหตุให้กับตัวเอง แก๊สรั่วเตาอย่า ได้เวลาของมึงละไอ้กล้วย โอ้ยขอบคุณพระเจ้า คลิปนี้กูโดนด่าแน่ อะไรวะ เออ ในที่สุดกูได้ จบคลิปไปสักที กองพังใครจะเชื่อกูเนี่ยว่าเจอผี เดินไปทางไหนวะ เอากูมัวละ คิดไปเองหรือเปล่าว่าสายตาสั้น จะบอกตำรวจว่าไง เจอปีศาจหนูอย่างนี้เหรอ ปีศาจหนูแมงมุม ไม่ว่าอะไรก็ตาม อย่าหันหลังดู จงเดินไปข้างหน้า ปล่อยอดีตไว้ข้างหลัง ตาย การออกแบบเกมอาคารดนตรีแอนิเมชั่น การออกแบบเสียงอีวาร์5680โอ้ขอบคุณมาก พัฒนา ในที่สุดก็จบสักที ใช้เวลาคลิปนี้เวลา 10 นาที รวมๆแล้ว1 ชั่วโมง เราจะปล่อยไว้งี้ก่อน ให้เกียรติกับเจ้าของแมป เกมที่สร้างให้กูเสียเวลา ไป1 ชั่วโมง แบบนี้โคตรดีเลยอะในเรื่องดี ที่รักกูจะไม่กลับมาบ้าน เพราะว่าเมียมึงไปมีชู้ <laughs> ไม่จบ ฮะ ไม่จบหมายความว่าไง ดูว่าเกิดอะไรขึ้น หากคุณเดินกลับไปที่รถของคุณ ไม่ดีกว่า กูรู้ฉากจบวันนั้น กูตาย จบคลิปดีกว่า ลาก่อน